หุ้น RELI Reliance Global Group วิเคราะห์ 23 หลักการ หุ้นประกันที่ซื้อบิตคอยน์พลิกชีวิตหรือหมดตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นที่เสี่ยง แต่สตอรี่น่าสนใจสุดๆ นั่นคือ Reliance Global Group หรือ RELI ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่คือ RELI ที่ทำธุรกิจ InsurTech ในอเมริกา ไม่ใช่ RELT หุ้นยาที่เราวิเคราะห์ไปคราวก่อนนะครับ ทำไมหุ้นตัวนี้น่าสนใจ เพราะนี่คือบริษัทประกันที่ขาดทุนมาตลอด ที่จู่ๆก็ประกาศลดหนี้ 50%และที่สำคัญกว่านั้นคือ ประกาศซื้อบิตคอยน์และสินทรัพย์ดิจิตัลเข้าบริษัทอีกด้วย แถมยังจะทำ Tokenized Insurance หรือการแปลงสินทรัพย์ประกันภัยเป็นโทเค็นอีกด้วย นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจจะพลิกชีวิตหรือหมดตัวได้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึก RELI โดยใช้ 23 หลักการกันครับ Disclaimer บนหน้าจอนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงมาก โดยเฉพาะหุ้นขนาดเล็ก Nano Cap ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและตัดสินใจด้วยความระมัดระวังสูงสุด วิดีโอนี้เพื่อการศึกษาเท่านั้น เรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลยครับ I การประเมินคุณภาพของธุรกิจ Quality Assessment ก่อนอื่นเรามาดูคุณภาพตามหน้างบกันก่อนครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าน่าเป็นห่วงครับ ROE Return on Equity ติดลบ 10/100 ต่ำมาก ROA Return on Assets ติดลบ 10/100 ต่ำมาก Net Profit Margin อัตรากำไรสุทธิ ติดลบสูง 10/100 ต่ำมาก Earnings per share ลบ 3.00 ดอลลาร์ TTM 10/100 ติดลบ เปิดมาตัวแดงเถือกครับ ข้อมูลล่าสุด Q2 2025 บริษัทมีรายได้ 3.1 ล้านเหรียญ แต่ขาดทุนสุทธิ Net Loss หนักถึง 2.7 ล้านเหรียญ นี่คือหุ้นที่เผาเงินสด Cash Burn หนักมาก และ Market Cap หรือมูลค่าบริษัท เหลือน้อยมาก แค่ประมาณ 5 ล้านเหรียญเท่านั้น จะเป็นหุ้น Nano Cap ครับ แต่ในความมืดมิด มันมีสัญญาณบางอย่างจากผู้บริหารครับ Management Quality คุณภาพผู้บริหาร 75/100 ดี Debt to Asset Ratio หนี้สิน 70/100 กำลังดีขึ้น Gross Profit Margin กำไรขั้นต้น 60/100 ดี Current Ratio สภาพคล่อง 60/100 ปานกลาง ถึงจะขาดทุนสุทธิ แต่ถ้าดูไส้ในกำไรขั้นต้น Gross Margin จากธุรกิจประกันจริง ๆ อยู่ในระดับ 60-70%ซึ่งไม่เลวเลยครับ คะแนน 70 และสภาพคล่องระยะสั้น Current Ratio อยู่ที่ 4.4 ถือว่ายังประคองตัวได้ คะแนน 60 ที่สำคัญคือผู้บริหาร Management ครับ คะแนน 75 พวกเขาไม่ได้นิ่งเฉย ล่าสุดมีข่าวดีว่าลดหนี้สินได้ถึง 50%ช่วยลดดอกเบี้ยจ่ายไปได้ปีละ 1.8 ล้านเหรียญ และกำลังใช้กลยุทธ์ One Firm เพื่อลดค่าใช้จ่าย นี่คือสัญญาณว่าพวกเขากำลังสู้ครับ ส่วนความได้เปรียบ Moat 50/100 มาจากแพลตฟอร์ม InsurTech อย่าง 5minuteinsure.com และ RELI Exchange แต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากนัก 2. การประเมินศักยภาพการเติบโต Growth Potential นี่คือส่วนที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ ถ้าเราดูแค่อดีต Revenue Growth YOY -5% Q2 2025 25/100 อ่อนแอ การเติบโตในอดีต Revenue Growth แย่มากครับ รายได้ Q2 2025 หดตัว -5%ด้วยซ้ำ ถ้า RELI ยังทำธุรกิจแบบเดิมก็คงไม่รอดครับ แต่พวกเขาไม่ทำแบบเดิมแล้วครับ New Product Market Launch 95/100 ดีเยี่ยมที่สุด Market Opportunity ขนาดตลาด 90/100 ดีเยี่ยมที่สุด Industry Trend แนวโน้มอุตสาหกรรม 85/100 ดีมาก นี่คือ Game Changer อย่างแท้จริง ข่าวใหญ่ล่าสุดเมื่อเดือนกันยายน 2025 RELI ประกาศเข้าสู่สงครามคริปโตเต็มตัวครับ 1. ซื้อบิตคอยน์เข้าเป็นสินทรัพย์ของบริษัท หรือ Treasury Strategy เพื่อกระจายความเสี่ยงและเก็งกำไร 2. ที่สำคัญกว่า ประกาศว่ากำลังสำรวจการทำ Tokenized Insurance Linked Assets หรือการแปลงสินทรัพย์ประกันภัยเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน เพื่อเปิดตลาดการลงทุนใหม่ นี่คือการ pivot หรือเปลี่ยนโมเดลธุรกิจครั้งมโหฬารครับ คะแนน 95 จากบริษัทประกันธรรมดาที่กำลังจะตาย กลายเป็นหุ้นฟินเทค คริปโตที่มีสตอรี่ให้เล่นในตลาดกระทิงรอบใหม่ครับ โอกาสทางการตลาดหรือ Market Opportunity คะแนน 90 จึงไม่ใช่แค่ตลาดประกันอีกต่อไป แต่คือตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลที่ใหญ่กว่าหลายเท่าครับ 3. การประเมินโดยรวมและกลยุทธ์ Overall Assessment and Strategy มาถึงส่วนที่ว้าวที่สุดนั่นคือ valuation หรือราคาครับ Valuation P ทับ S Ratio 90/100 ดีมากถูกสุดๆ Litigation Regulatory Risk ความเสี่ยงกฎระเบียบ 20/100 สูงมาก Technical Signal สัญญาณทางเทคนิค 30/100 อ่อนแอ ราคาหุ้น RELI ปัจจุบัน ปลายตุลาคม 2025 อยู่ที่ประมาณ 0.95 ดอลลาร์ครับ แต่บริษัทมีรายได้ 12 เดือนล่าสุด TTM ที่ 14 ล้านเหรียญ และ Market Cap แค่ 5 ล้านเหรียญเท่านั้น นั่นทำให้ P S ratio หรือ Price to Sale อยู่ที่ประมาณ 0.35 เท่าครับ คะแนน 90 พูดง่ายๆก็คือ ตลาดกำลังตีราคาหุ้นตัวนี้เหมือนบริษัทประกันที่กำลังจะเจ๊ง ไม่ได้ให้ราคาของบริษัทฟินเทคหรือคริปโตที่มีstory ใหม่เลยแม้แต่น้อย และที่น่าตกใจคือ ข้อมูลจาก Fintel นักวิเคราะห์เคยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 7.14 ดอลลาร์ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาปัจจุบัน นี่คือ upside ที่มหาศาล แต่เน้นเสียง ความเสี่ยงหรือ Risk คะแนน 20 ก็มหาศาลเช่นกันครับ นี่คือหุ้น Nano Cap ที่พร้อมจะกลายเป็นศูนย์ การ pivot ไปคริปโตอาจเจ๊ง หรืออาจจะโดนก.ล.ต. SEC สั่งห้ามได้ทุกเมื่อครับ สรุปผลการประเมินและการให้ดาว ถ้าเราเอาคะแนนทั้ง 23 หลักการมาเฉลี่ยกันแล้ว คะแนนเฉลี่ยคุณภาพหุ้น 47.8 ทับ 100 ต่ำ เสี่ยงสูงครับ คะแนนเฉลี่ยต่ำถูกต้องแล้วครับ เพราะคุณภาพในอดีตมันแย่มาก แต่story ของ RELI ไม่ได้อยู่ที่อดีตครับ มันคือกลยุทธ์ทำเงินของ RELI The Lottery Ticket Play นี่คือหุ้นลอตเตอรี่หรือตั๋ววัดใจของจริงครับ มูลค่าของมันไม่ได้อยู่ที่งบ Q2 2025 แต่อยู่ที่ความเชื่อของตลาดว่าการ pivot ไปคริปโตและบล็อกเชนนี้จะสำเร็จหรือไม่ 1. The Story Story หุ้นประกัน Nano Cap ที่ขาดทุนกำลังจะกลายเป็นหุ้นคริปโตฟินเทคสุดล้ำ 2. The Valuation ราคา ราคาถูกเหมือนได้เปล่า P ทับ S 0.35 3. The Risk ความเสี่ยง เสี่ยงสุดๆ อาจกลายเป็นศูนย์ได้ทุกเมื่อครับ การประเมินความเสี่ยงและความน่าลงทุนให้ดาว 1-5 มาสรุปเป็นดาวให้ชัดๆ ครับ ศักยภาพการเติบโต ดาว 5 คือ 5 ดาวสูงสุด Rich Pivot ไปคริปโต Valuation ที่ต่ำติดดิน ถ้าทำสำเร็จ Upside คือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ความเสี่ยงคือ 5 ดาวสูงสุด Nano Cap ขาดทุนหนัก เผาเงินสุด story ใหม่ยังไม่พิสูจน์ ความเสี่ยงกฎระเบียบคริปโต เสี่ยงทุกมิติครับ ความน่าลงทุนคือ 2 ดาว เก็งกำไรเท่านั้น มันคือการเก็งกำไร 100%ไม่ใช่การลงทุน เหมาะสำหรับเงินที่พร้อมจะเสียทั้งจำนวนเท่านั้น สรุปแนวโน้มการลงทุน หุ้นลอตเตอรี่ ถูกสุดๆ แต่ก็เสี่ยงสุดๆ เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรสายแข็งที่รับความเสี่ยงได้สูงสุดเท่านั้น ราคาเป้าหมายและจุดเข้าซื้อ สุดท้ายนี้มาดูตัวเลขกันครับ ข้อมูลณวันที่ 29 ตุลาคม 2025 วันที่วิเคราะห์ล่าสุด 29 ตุลาคม 2025 ชื่อหุ้น Reliance Global Group Inc RELI ราคาปัจจุบัน 0.95 ดอลลาร์ จุดเข้ารอเบรกแนวรับ 52 สัปดาห์อยู่ที่ 0.67 ดอลลาร์ จุด cut loss ต้องกำหนดเองแบบตายตัวเช่นลบ 15%จุดที่ควรระวังเข้าซื้อ ราคาปัจจุบันยังอยู่ในโซนต่ำแต่ผันผวนสูง ราคาเป้าหมาย Analyst 7.14 ดอลลาร์ upside มหาศาล แต่ต้องใช้วิจารณญาณระยะเก็งกำไรสั้นถึงกลางรอดูผล pivot สรุปผลส่งท้าย